ปรุงให้ดูในหม้อเลย ทำกระดูกหมูอบวุ้นเส้นนะ เครื่องพริกไทยเม็ดไม่มีใช้พริกไทยป่น นี่เนาะ นี่น้ำตาล นี่กระดูกหมู เดี๋ยวสากรีดกระดูกหมูก่อน เวลาเวลาสุกแล้วมันจะได้ ให้มันร่อนน่ะ ให้มันร่อนหลุดออกจากเนื้อ ให้มันหลุดออกจากกระดูกให้เนื้อมันร่อนเนาะ เรากรีดอย่างนี้เนาะ เนี่ยกรีดอย่างนี้จ้ะ ทำได้หลุด ใส่หม้อเลยจ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อันนี้กระดูกหมูนะเราทำเสร็จแล้ว นี่กระดูกหมูใส่หม้อเลย ใส่หม้อเลย ทำใส่หม้อปรุงให้ดูเลย รากผักชีใส่ไป กระเทียมใส่ไป เราต้องตุ๋นกระดูกก่อน ค่อยใส่วุ้นเส้นตอนหลังนะคะ นี่รากผักชี พริกไทย พริกไทย ไม่มีพริกไทยแม้ใช้พริกไทยป่นจ้ะ ซีอิ๊วขาว อย่าให้มาก เดี๋ยวมันจะเค็ม น้ำมันหอย น้ำตาล ชูรส และไอ้พวกวุ้นเส้นในพวกผักเราใส่ตอนหลัง เราตุ๋นพวกนี้ก่อนจ้า เราต้องใส่น้ำด้วยตุ๋น ใส่น้ำตุ๋นไฟอ่อนๆไว้ จนจนจนเนื้อนิ่มอ่ะ จนเนื้อนิ่ม เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปนะ ตุ๋นตุ๋นกระดูกหมูกับเครื่องก่อนนะจ๊ะทุกคน ใส่ซีอิ๊วดำสักหน่อย ตุ๋นไว้ก่อนจ้า ฝาปิดไว้ เดี๋ยวค่อยมาดูกันขั้นตอนต่อไปเด้อ ลืมใส่ขิง ขิงใส่ลงไปให้หอม มันจะทำให้เหมือนนะพวกอบกุ้งอบหมูอบปูไม่ได้ ไอ้นุ่นสุกเร็วอันนี้สุกจ้าจ้ะนี่ผัก วุ้นเส้นวุ้นเส้นเดี๋ยวใส่ตอนหลังนะ สาใส่อันนี้ด้วยเห็ดฟาง ตั้งโอต้นหอมผักชีเนาะผัก อันนี้ใส่ตอนหลังจ้ะ ให้ให้ให้กระดูกหมูได้ที่ก่อน อันนี้ใส่ตอนหลัง เรามาปรุงวุ้นเส้นกันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันหอยไป เพราะตอนเราปรุงไก่กระดูกหมูเราไม่ได้บวกไปเนาะ ใส่ซีอิ๊วดำ อย่าให้มาก ไอ้นุ่นทำอยู่แล้ว พริกไทย ซีอิ๊วขาว ไม่ต้องให้มาก เค็มแก้ไม่ได้ จืดแก้ได้เด้อ แต่ของสาสาวไม่ทำไม่ค่อยเค็มน้ำตาล ชูรส ชูรสไม่ใส่แล้ว ใส่แค่นี้แล้วคลุกจ้ะ คลุก ชูรสสาไม่ใส่นะ ซื้อเส้นแบบเส้นเปียกมา ไม่ใช่เส้นแห้ง เส้นแบบเปียกๆอ่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ ให้กระดูกหมูได้ก่อนเนาะ เอาคลุกไว้ก่อน สาจะใส่เห็ดฟางด้วยนะคะ ใส่เห็ดฟางเราทำผักเนาะ ใส่อะไรก็ได้ที่เรากิน วุ้นเส้น นี่ใส่กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งด้วย ให้มีรสชาตินะ เดี๋ยวเราขอคนก่อน ตั้งฉ่าย ตั้งฉ่ายต้นหอม ผักชี อันนี้ใส่เป็นผัก ใส่เยอะๆ ขอพริกไทยอีกหน่อย เราไม่มีพริกไทยแม้เราใช้พริกไทยป่นได้นะคะทุกคน ไม่ต้องวิ่งสรรหา พริกไทยป่นก็ได้จ้ะ ปิด เดี๋ยวก็มาดูหน้าตาตอนได้ที่นะคะทุกคน ได้แล้วจ้า หน้าตา กระดูกหมูอบวุ้นเส้นนะ อร่อยนะเด้อ เราใส่ผักตามเราชอบ มีสาใส่เห็ด เห็ด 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 เห็ดอันนี้ เขาเรียกเห็ดฟางนะ รสชาติอย่าให้จัดจ้าน เสร็จแล้ว เราก็โรยด้วยผักชีอีกหนึ่งครั้งนะคะทุกคน เพื่อความสวยงาม เดี๋ยวสามได้กินให้ดูเด้อ สาทำเสร็จแล้วสาจะไปออกกำลังกายจ้า มีผักชี ตั้งโอนี้ใส่ไม่หมดจ้ะ ตั้งโอนะบ้านสาเรียกตั้งโอ ต้นอะไรนะ ตั้งโออ่ะ อืม น่ากินมากเลย ใครเข้ามาช่องสาสาวใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะทุกคน น้ำลายแตกอ่ะ ขอชิมรสชาติหน่อยดิ อืม รสชาติถูกใจ เราไม่มีซอสเปรี้ยว ที่จริงไอ้ของพวกนี้มันกินคู่ด้วยซอสเปรี้ยวนะ ใช้น้ำส้มก็ได้จ้ะ น้ำส้ม น้ำส้มใช้น้ำมะนาวน้ำอะไรก็ได้ใส่ได้ทั้งหมดเลยจ้ะ เดี๋ยวสากินสาก็ใส่น้ำส้มดองของสา อร่อยค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะทุกคน กระดูกหมูอบวุ้นเส้นค่ะ กระดูกหมูเนี่ยถ้าเรากรีดแล้วมันจะร่อนเห็นไหมเวลากินแล้วจะง่าย เนี่ยถ้าเรากรีดแล้วมันจะร่อนอย่างเงี้ยจ้ะ มันร่อน เนื้อมันจะร่อนออกจากกระดูกเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เนื้อมันจะร่อนจ้ะ เวลาเรากรีดเนาะ น่ากินจ้า ปิดไว้ก่อน